ไปกันต่ออีกเรื่องนึงเลยครับด้วยความรวดเร็วเรายังคงเกาะติดสถานการณ์สงครามยูเครนที่ตอนนี้ผ่านมาจะ3ปีแล้วนะครับในมุมหนึ่งรัสเซียก็บุกมาจะ3ปีแล้วและยังไม่สามารถปิดจบสถานการณ์ได้ หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าการเลือกตั้งสหรัฐ ที่จะเกิดขึ้นในอีก6วันข้างหน้าจะปิดจบสงครามยูเครนได้อันนั้นก็ว่าไปในมุมหนึ่ง แต่จุดที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในตอนนี้ก็คือการที่หลายฝ่ายออกมายืนยันว่าพบ ทหารเกาหลีเหนือเข้าไปในรัสเซียและมีแนวโน้มว่าทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้เข้าไปเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยรัสเซียทำสงครามต่อต้านยูเครน ล่าสุดทางการสหรัฐออกมายืนยันเรื่องนี้อีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนทางการสหรัฐก็ออกมา ระบุว่ามีหลักฐานแล้วพบหลักฐานแล้วว่ามีทหารเกาหลีเหนือเข้าไปในรัสเซียคราวนี้ทางการสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมโดยย้ำว่ามีทหารเกาหลีเหนืออยู่ในรัสเซียในตอนนี้แล้วถึง 10,000 นายครับและในจำนวนนี้บางส่วนอยู่ในภูมิภาคเคิร์ชซึ่งเป็นสมรภูมิที่ยูเครนบุกเข้าไปในดินแดนรัสเซียแล้วด้วยตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คนที่ออกมายืนยันคือฝ่ายยูเครนที่ระบุว่าพบทหารเกาหลีเหนือในสนามรบในภูมิภาคเคิร์ชแล้วจริงแต่สหรัฐก็ยังไม่กล้ายืนยัน แต่ว่าณเวลานี้สหรัฐยืนยันเรื่องนี้แล้วนะครับโดยนี้เป็นการออกมาเปิดเผยล่าสุดของโฆษกกระทรวงกลาโหมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับที่ระบุว่าพบทหารเกาหลีเหนือจำนวนหนึ่งอยู่ในภูมิภาคเคิร์ชแล้วจริงๆพร้อมทางคาดว่าน่าจะมีทหารเกาหลีเหนือไปเสริมกำลังเพิ่มเติมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังยืนยันตัวเลขที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางการสหรัฐคาดการณ์ว่าน่าจะมีทหารเกาหลีเหนืออยู่ในรัสเซีย 3,000 นายแต่ในตอนนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐชี้ว่าน่าจะมีทหารเกาหลีเหนือแล้ว 10,000 นายในรัสเซียครับกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าความเคลื่อนไหวนี้ยิ่งสะท้อนความกังวลว่ารัสเซียตั้งใจจะใช้ทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้สนับสนุนในปฏิบัติการต่อต้านยูเครนอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมสหรัฐไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าในตอนนี้มีทหารเกาหลีเหนือ ข้ามแดนเข้าไปในยูเครนแล้วหรือยังซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องที่ทางการสหรัฐจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไป ท่าทีของสหรัฐยังออกมาจากประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยนะครับที่แสดงความกังวลต่อการที่ทหารเกาหลีเหนือเตรียมการที่จะสู้รบให้กับรัสเซียในสงครามยูเครนปรากฏว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐยืนยันว่ามีความกังวลในเรื่องนี้ครับพร้อมตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ถามว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้ยูเครนควรจะต้องโจมตีกลับไปหรือไม่ซึ่งผู้นำสหรัฐเลือกที่จะตอบว่าถ้าทหารเกาหลีเหนือเหล่านั้นเคลื่อนกำลังเข้ายูเครนก็ใช่ที่ยูเครนจะต้องตอบโต้ทหารเกาหลีเหนือ ก่อนหน้านี้ก็มีเลขาธิการนาโต้นะครับ มาร์ค รุตที่ออกมายืนยันว่ามีทหารเกาหลีเหนือเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในภูมิภาคเคิร์ชจริงๆเลขาธิการนาโต้บอกว่านี่เป็นการยกระดับขั้นสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าเกาหลีเหนือกำลังเกี่ยวข้องกับสงครามที่ผิดกฎหมายของรัสเซีย ซึ่งถ้าเราติดตามข่าวเรื่องนี้ แนวโน้มการเปิดเผย ก็จะออกมาแบบที่เราพูดถึงตอนต้นนะครับ ว่าฝ่ายยูเครนก็จะมาเปิดข้อมูลก่อน ฝ่ายเกาหลีใต้ก็จะมาเปิดข้อมูลก่อนสหรัฐก็จะมายืนยันข้อมูลตามมาในภายหลัง ซึ่งส่วนหนึ่งก็แน่นอนนะครับที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ายูเครนเกาหลีใต้คือคนที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตรงนี้มากที่สุดก็น่าจะได้ข้อมูลมาก่อน ล่าสุดเนี่ยข้อมูลข่าวกรองของยูเครนก็ไปอีกขั้นแล้วครับมีการออกมาเปิดเผยจากข้อมูลข่าวกรองยูเครนลงรายละเอียดโดยระบุว่าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของยูเครนยืนยันว่าทหารเกาหลีเหนือถูกส่งไปยังภูมิภาคเคิร์ชจริงๆแล้วทหารเกาหลีเหนือเหล่านั้นเนี่ย ยังเดินทางเข้าพื้นที่สู้รบผ่านการลับลวงพราง ต้องนั่งรถโดยสารรถบรรทุกของพลเรือนไม่ได้นั่งรถบรรทุกทหารเข้าไปในพื้นที่นะครับ รายงานชิ้นนี้ที่อ้างข่าวกรองยูเครนระบุว่าได้รับข้อมูลมาจากการดักฟังสัญญาณวิทยุเป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้บัญชาการทหารของฝ่ายรัสเซียที่ถามถึงการลำเลียงทหารเกาหลีเหนือเข้าพื้นที่ครับ รายงานระบุว่าทั้งสองคนคุยกันถึงรถคามาส 497 ที่เคลื่อนผ่านทางหลวงเคิร์ชโวโรเนสซึ่งคามาส 497 เนี่ยเป็นรถบรรทุกพลเรือนนะครับที่คนขับช่วยลำเลียงทหารเกาหลีเหนือเข้าพื้นที่สู้รบคามาสเป็นชื่อของบริษัทผลิตรถบรรทุกสัญชาติรัสเซียครับที่ก่อนหน้านี้ก็ถูกชาติตะวันตกคว่ำบาตรเพราะว่ามีส่วนช่วยลำเลียงอาวุธสนับสนุนรัสเซียทำสงครามในยูเครนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วและคราวนี้ ข่าวกรองของยูเครนระบุว่าบริษัทนี้ช่วยลำเลียงทหารเกาหลีเหนือช่วยรัสเซียด้วย อย่างไรก็ตามในการดักฟังครั้งนี้ไม่ได้มีการพูดถึงจำนวนทหารที่ถูกลำเลียงเข้าไปยังภูมิภาคเคิร์ชนะครับรวมทั้งไม่ได้มีการวิเคราะห์ต่อว่าทำไมรัสเซียถึงใช้รถบรรทุกของพลเรือนเคลื่อนย้ายทหารเกาหลีเหนือแต่เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของฝ่ายยูเครน ระบุว่านี่เป็นแผนที่ทางการรัสเซียน่าจะพยายามหลบเลี่ยง ให้ เรื่องทหารเกาหลีเหนือถูกส่งไปสู้รบไม่ให้แดงขึ้นมาครับ ผ่านการพยายามลับลวงพรางไม่ให้สายลับยูเครนหรือว่าสายลับของชาติตะวันตกล่วงรู้แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็หลุดออกมาอยู่ดีนะครับหน่วยข่าวกรองของยูเครนยังเปิดเผยด้วยว่าหน่วยทหาร 810 ของรัสเซียน่าจะเป็นหน่วยที่รับทหารเกาหลีเหนือนี้ไปดูแลต่อครับซึ่งที่ผ่านมาหน่วยดังกล่าวเดินหน้าสู้รบกับยูเครนอย่างดุเดือดโดยมีเป้าหมายคือการขับไล่ทหารยูเครนออกจากภูมิภาคเคิร์ชของรัสเซีย ซึ่งถ้าในท้ายที่สุดแล้วทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียทำสงครามในยูเครนจริงๆเนี่ยนี่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับเพราะนี่จะทำให้เกาหลีเหนือเป็นประเทศแรกที่มีการส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียอย่างเป็นทางการ ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าในช่วงเกือบ3ปีที่ผ่านมาของสงครามยูเครนเนี่ย ในทหารที่ต่อสู้กันในสนามรบนอกจากยูเครนแล้วก็รัสเซียแล้ว แน่นอนว่าพบ คนสัญชาติอื่นๆ เข้าไปช่วยทั้งสองฝ่าย ย้ำเลยนะครับว่าไปช่วยทั้งสองฝ่าย ยกตัวอย่างอย่างเช่นฝ่ายยูเครนเนี่ยก็มีรายงานเรื่องการใช้ทหารอาสาจากหลายชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติตะวันตก ขณะที่ฝ่ายรัสเซียก็กล่าวหาไปถึงการเข้าไปมีบทบาท ของเจ้าหน้าที่ตะวันตกอย่างมากในยูเครน เช่น เมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อน ที่ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าเจ้าหน้าที่ตะวันตกได้เข้าไปช่วยเหลือยูเครน ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ตะวันตกส่งให้ยูเครน แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่ารัสเซียก็รู้เหมือนกันว่าตะวันตกทำอะไรอยู่ ขณะเดียวกันในฝั่งของรัสเซียเองก็ไม่ใช่มีแค่ทหารรัสเซียเท่านั้นนะครับที่ทำสงครามในยูเครน แต่ว่าก็มีทหารอาสา ทหารรับจ้างชาติอื่นๆ เข้าไปช่วยรัสเซียทำสงครามยูเครนด้วย ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ การส่งชายฉกรรจ์จากประเทศในเอเชียใต้ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียศรีลังกาหรือว่าเนปาลเข้าไปช่วยรัสเซียรบในฐานะทหารรับจ้าง เป็นทหารรับจ้างที่ได้เงินเดือนนะครับ แล้วก็มีรายงานที่ไม่ได้ออกมาจากสนามรบเลย แต่ออกมาจาก ญาติพี่น้องของชายฉกรรจ์ที่ถูกส่งไปสู้รบในรัสเซียว่าไม่สามารถติดต่อได้ หรือว่าเสียชีวิตจากการสู้รบด้วย ซึ่งนี่ก็เหมือนกันครับ นี่เป็นการ มีชาวต่างชาติเข้าไปสู้รบ แต่ว่าไม่ใช่เป็นชาวต่างชาติที่ถูกส่ง ไปจากรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง เป็นเรื่องที่ไปด้วยตัวเอง เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล แต่ว่ากรณีทหารเกาหลีเหนือไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เป็นความชัดเจนว่า เป็นความร่วมมือทางการทหารระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ เป็นการลำเลียงกำลังพลส่งไปช่วยเสริมอย่างเป็นระบบ เอ็ดเวิร์ด โฮเวล ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ให้ความเห็นกับอัลจาซีรา ระบุว่าในตอนนี้เกาหลีเหนือน่าจะถือได้ว่าเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนเต็มรูปแบบแล้ว ไม่ใช่แค่การให้การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อรัสเซียในช่วงที่ผ่านมาเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญคนนี้มองว่าแม้การส่งทหารเกาหลีเหนือไปเสริมกำลังช่วยรัสเซียจะไม่มีผลใดๆ ต่อยุทธศาสตร์การสู้รบของรัสเซียมากนัก แต่นี่ก็น่าจะสะท้อนถึงความสูญเสียกำลังของทหารรัสเซีย จนต้องเอาทหารเกาหลีเหนือมาเสริม แน่นอนนะครับว่าฝ่ายรัสเซียไม่ได้ออกมายอมรับเรื่องนี้แน่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพูดถึงตัวเลขความสูญเสียในสงครามยูเครนว่าตกลงแล้วแต่ละฝ่ายสูญเสียเท่าไหร่ ฝ่ายยูเครนก็ไม่เคยออกมาพูดถึงความสูญเสียของตัวเอง ฝ่ายรัสเซียก็ไม่เคยออกมาพูดถึงความสูญเสียของตัวเอง แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานจากสื่อในรัสเซีย ระบุว่าน่าจะมีทหารรัสเซียเสียชีวิตจากสงครามยูเครนไปแล้วกว่า 71,000 นาย ขณะที่ข้อมูลจากฝ่ายตรงข้ามอย่างข้อมูลของฝ่ายยูเครน ระบุถึงขั้นว่าน่าจะมีทหารรัสเซียเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการสู้รบมากกว่า 650,000 นาย ผู้เชี่ยวชาญคนนี้คาดการณ์นะครับว่ารัสเซียน่าจะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางการทหารกับกองทัพเกาหลีเหนือ เป็นข้อแลกเปลี่ยนกับการส่งทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซีย ซึ่งเทคโนโลยีที่เกาหลีเหนือได้รับก็จะกลับไปทำให้สถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งเกาหลีเหนือกำลังเผชิญหน้ากับเกาหลีใต้ตึงเครียดมากยิ่งขึ้น โดยในตอนนี้เนี่ยมีความน่าสนใจของสถานการณ์ เพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือกำลังเดินทางเยือนรัสเซียนะครับนี่เป็นการเปิดเผยมาจากสำนักข่าว KCNA สื่อทางการเกาหลีเหนือเองเลยครับที่ระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือเดินทางเยือนรัสเซียตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยในข้อมูลของสื่อทางการเกาหลีเหนือไม่ได้มีการระบุเป้าหมายในการเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการนะครับแต่ในการให้ข้อมูลต่อรัฐสภาเกาหลีใต้ของหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้เมื่อวันจันทร์ ระบุว่าการเดินทางเยือนรัสเซียครั้งนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือน่าจะเดินทางไปหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงถึงการส่งกำลังทหารเกาหลีเหนือเข้าไปช่วยรัสเซียเพิ่มเติมครับรวมถึงการหารือเพื่อต่อรองสิ่งที่เกาหลีเหนือจะได้ตอบแทนจากรัสเซียด้วยโดยเชื่อว่าน่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางอวกาศซึ่งเกาหลีเหนือก็เพิ่งส่งดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่น่านฟ้าได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ชี้ว่าทั้งฝ่ายเกาหลีเหนือและรัสเซียน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารกันอยู่ครับโดยเฉพาะในช่วงที่ทหารเกาหลีเหนือต้องไปฝึกซ้อม ที่ฐานทัพของรัสเซียเพื่อรับฟังคำสั่งทางการทหารตามรูปแบบของรัสเซียก็น่าจะมีปัญหาในส่วนนี้กันอยู่ด้วย แต่นอกจากความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการหารือกันระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่สื่อทางการเกาหลีเหนือเปิดเผยออกมาเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหว อีกฟากหนึ่งด้วยก็คือความเคลื่อนไหวการหารือกันระหว่างเกาหลีใต้กับยูเครนนะครับเพราะว่ามีการหารือกันผ่านทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้และประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน ซึ่งทั้งสองได้ยืนยันความร่วมมือทางการทหารที่แน่นแฟ้นระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียครับ บอกว่าความแน่นแฟ้นทางการทหารระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงขนาดใหญ่ต่อเกาหลีใต้ด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะหากเกาหลีเหนือได้รับเทคโนโลยีจากรัสเซียเป็นการตอบแทน ขณะเดียวกันผู้นำทั้งสองยังยืนยันแผน ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนผู้แทนระหว่างสองรัฐบาลเพื่อให้การติดต่อประสานงานไปอย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ทางการทูตหรือไม่แต่ว่าอาจจะรวมถึงการส่งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองทางการทหารของเกาหลีใต้ ไปประจำในยูเครนหรือเปล่าตามรายงานก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าเกาหลีใต้เองก็ต้องการที่จะจับตาความเคลื่อนไหวของทหารเกาหลีเหนือที่ไปช่วยรัสเซียสู้รบในยูเครน ในสถานการณ์สงครามยูเครนด้วยเหมือนกันและในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเกาหลีใต้ก็อาจจะมีบทบาทโดยตรงหากพบว่ามีทหารเกาหลีเหนือ หนีทัพ และถูกจับได้เป็นเชลยศึก ก็อาจจะมีการเข้าไปสอบสวนโดยตรงโดยเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเกาหลีใต้หรือไม่ ขณะที่มีท่าทีล่าสุดจากผู้นำยูเครนครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้ออกมาย้ำว่ารัสเซียกำลังเพิ่มการมีส่วนเกี่ยวข้อง ของเกาหลีเหนือซึ่งน่าจะมีทหารมาสู้รบต่อต้านยูเครนแล้วและนี่เป็นสิ่งที่ยูเครนถูกบีบบังคับให้ต่อสู้กับเกาหลีเหนืออย่างยุโรป ผู้นำยูเครนระบุว่าทุกอย่างในตอนนี้นำไปสู่บทสรุปเพียงข้อเดียวเท่านั้นครับคือสงครามนี้ถูกทำให้เป็นเรื่องสากลไปแล้ว นอกจากความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทหารเกาหลีเหนือในรัสเซียแล้วนะครับก็ยังมีความเคลื่อนไหวในรัสเซียด้วยเพราะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้ประกาศซ้อมรบกองกำลังนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ครับซึ่งรวมถึงการยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ ผู้นำรัสเซียไม่ปิดบังการซ้อมรบครั้งนี้นะครับพร้อมยืนยันว่านี่เป็นการเตรียมความพร้อมจากความตึงเครียดที่มาจากชาติตะวันตก จากกรณีสงครามยูเครนผู้นำรัสเซียประกาศเรื่องนี้เมื่อวันอังคารครับบอกว่าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยรวมถึงการเกิดขึ้นของภัยคุกคามจากภายนอกรวมไปถึงความเสี่ยงอื่นๆทำให้เป็นเรื่องสำคัญที่รัสเซียต้องมีกองกำลังที่ทันสมัยและพร้อมใช้งานในเชิงยุทธศาสตร์ ผู้นำรัสเซียยอมรับว่าหัวรบนิวเคลียร์ของรัสเซียเป็นเครื่องการันตีที่พึ่งพาได้ต่ออธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ เช่นเดียวกับรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียครับอังเดรเบโลซอฟที่รายงานต่อประธานาธิบดีปูตินบอกว่าการซ้อมรบนี้เป็นการฝึกการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์เพื่อตอบสนองการโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากฝ่ายตรงข้าม ความเคลื่อนไหวนี้ยังเกิดขึ้นหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วผู้นำรัสเซียอนุมัติการเปลี่ยนแปลงหลักการนิวเคลียร์นะครับโดยเป็นการขยายเงื่อนไขที่จะเปิดช่องให้รัสเซียสามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ โดยการพิจารณาเนี่ย ได้ครอบคลุมกว้างขึ้นไปถึงการกระทำใดก็ตามที่สนับสนุนโดยชาติที่ถือครองนิวเคลียร์ในการโจมตีร่วมซึ่งก็น่าจะหมายถึงความช่วยเหลือของสหรัฐซึ่งเป็นชาติที่มีหัวรบนิวเคลียร์ที่มีแนวโน้มให้ความช่วยเหลือยูเครนเปิดทางให้ยุทโธปกรณ์ตะวันตกโจมตีลึกเข้าไป ในดินแดนของรัสเซียครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตากันอย่างมากทีเดียวแต่อย่างที่บอกครับ สงครามยูเครนอาจจะปิดจบได้ เร็วๆนี้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งสหรัฐ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.